กลัวหนูไม่ไหวกับการส่งอะพี่ตอนนี้สามีหนูเสียไง
อ๋อสามีเสีย
อืม
แล้วเราก็เลี้ยงลูกคนเดียวด้วย
อือฮึ
ลูกผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง
ใช่ หนูก็แบบไม่ไม่ไหวไงพี่เพราะว่าถ้าเดือนละหมื่นเนี่ยยังพอไหวอันนี้มันปาไปสองหมื่นกว่าบาทไงหนูก็ไม่อยากเป็นหนี้หนูคิดว่าได้เงินมาที่ได้มาเนี่ยหนูยังเอาไปทำอย่างอื่นหรือว่าไปซื้อรถมือสองหรือว่าขับมอไซค์ไปก่อนเพื่อให้
อืมใช่ใช่ สองหมื่นกว่าบาทเรา อะไรดีขึ้น
อะไรดีขึ้น
ตอนนี้ก็ลำบาก
อือฮึ
แย่เลยไหมอืม สามีเสียนานนี้ครับ โทษที
สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
เหรอ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ด้วยไงบ้านหนูก็จะโดนยึด
บ้านหลังนี้ก็
ใช่ก็
เอาทำไมล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับ เข้ามาแล้วทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ครับทุกคนครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถบ้านนะ รถบ้านแท้ๆเลย มันจะมี เอฟ ซี ของผมฮะที่ว่าอยู่พัทยานะ อยู่แถวแถวอ่างมะประชันฮะ คือเขาอะเหมือนประมาณว่าเขาจะขายรถนะฮะ รู้สึกว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสอง รถใหม่มาก เขาส่งแต่รูปมาแต่เรายังไม่ได้เห็นรถนะ ทุกคนครับ วันนี้นะฮะไปเดี๋ยวเราพาไปดูรถเอ่อ ครอสฮะ มือเดียวป้ายแดงรถบ้านฮะ นะฮะ ดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวจริงฮะ ต้องซื้อรถก็ต้องเห็นตัวจริงว่ารถจะสวยไม่สวยครับ ไปทุกคนฮะไปดูรถบ้านครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เป็นเอ่อ Toyota Cross ฮะ ระบบไฟฟ้านะ ตัวนี้คือเป็นไฮบริดนะ อ่า เพราะว่าที่ผมรู้จักเขานะ คือเขาเป็น เอฟ ซี นะครับ เพิ่งโทรมาเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าพี่เต้ฝากดูรถหน่อยนะครับว่าเขาอยากจะขายนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปดูรถหน้างานฮะ ก่อนที่จะเราจะซื้อรถฮะ ผมบอกเลยว่ารถยนต์มือสองเนี่ยตอบโจทย์ได้นะ อะไรป่ะ บางครั้งนะฮะ บางคนเขาอยากจะเปลี่ยนรถ บางคนเขาผ่อนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ฮะ เขาก็อยากจะขายออกนะฮะ บางคันนะครับผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยป้ายแดงเลยครับ สภาพแบบสวยกิ๊บเลยนะฮะ แต่ที่สำคัญเลยครับ เรื่องราคาผมบอกว่าราคาค่อนข้างจะแบบโหลดลงเยอะมากเลยฮะ ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงคันนี้รุ่นนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะ อ่า เดี๋ยวเราไปลองไปดูกันว่าเขาจะขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ว่าเราจะได้รถไม่ได้รถนะครับช่วงนี้นะผมบอกเลยว่ารถค่อนข้างจะแพงนะ วันนี้ผมก็ไปนั่งประมูลรถนะ รถประมาณหกสิบคันฮะ เชื่อไหมครับ ทุกคนครับ เชื่อไหมว่าผมไม่ได้รถสักคันเลย เพราะว่าเราไม่ได้มีบริษัทเนาะ เราเป็นส่วนบุคคลนะ ก็คือเราแบบไม่ไม่สามารถถอดแวกได้นะ เพราะว่าประมูลรถแต่ละครั้งหนึ่งฮะ มันจะต้องเสียแวกเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วค่าดำเนินการหมื่นหนึ่ง คือรถอะเวลาจบแล้วนะมันต้องบวกไปอีกนะครับ ก็ คือราคาค่อนข้างจะสูงมากก็เลยไม่ได้รถเลยนะครับ วันนี้ทุกคนครับผมจะพาทุกคนไปดูรถบ้านนะครับ อืม แล้วรถบ้านอะไรนะฮะรถบ้านมันดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือเราสามารถลองขับได้ครับ เราสามารถลองลองขับ เราสามารถเช็คได้ทุกอย่างครับ แต่ถ้าเกิดรถประมูลเนี่ยมันเช็คไม่ได้นะ เพราะว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ เราไม่สามารถที่จะลองได้นะ เพราะว่าคือเขาเข้าร้านปุ๊บเราก็ยกเลยนะครับ ก็ใส่ราคาสู้กันเลยนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่พ่อค้า แต่ถ้าเกิดรถบ้านเนี่ยเราสามารถลองได้นะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถ ประมาณนี้อยู่นะครับ เอช ยู วี นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ อืม ผมว่าโอเคแล้วนะ มันก็ตอบโจทย์ได้ มันก็ดีกว่าซื้อป้ายแดงนะ เราไปดูกันครับว่าเจ้าของเขาจะขายเท่าไหร่ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเขานะครับว่าทำไมพ่อขายเขาขายเพราะอะไรประมาณนี้นะครับ ไปทุกคนครับ ช่วงนี้นะครับก็พยายามวิ่งหารถอย่างเดียวครับ วิ่งหารถเข้าฮะ เพราะว่ารถค่อนข้างจะไม่มีแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามไว้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่ารถนะฮะมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะรถของจะขาดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะขายรถนะฮะ ก็สามารถที่จะโทรมาได้นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่แถวอ่างมาบชันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยวผมขอจับ location นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าให้ไปไปไม่ถูกแน่เลยนะฮะ เดี๋ยวขอจับ location นิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเคครับ
Head east on, head on, head on.
โอเคครับ อ่ะ
In one mile, turn left onto toward, toward, message toward, T O R toward, T O R toward, T O R.
อืม เดี๋ยววิ่งตาม location เลยนะครับ เขาอยู่แถวๆเนี้ย เขาบอกว่าไม่กี่นาทีฮะ น่าจะถึงแล้ว น่าจะใกล้แล้วนะฮะ อ๋อ ของเขาจะอยู่หัวมุมเลยนะ
Turn right.
อ่า เลี้ยวขวาเลยนะครับ ใกล้ละ โห แถวนี้เราไม่ค่อยได้มานะ ปกติแล้วอยู่พัทยามานานมาก แต่ว่าผม ไม่ค่อยได้มาเส้นนี้เลยครับ มันจะอยู่ข้างหลังนะ แถวแถวอ่างมาบชันนะ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะ อืม แถวนี้บรรยากาศดีมากเลย โอเคใกล้ถึงแล้วไม่รู้ว่าหลังไหนเดี๋ยวนะ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง โอ้ยทุกคนดูดูบรรยากาศตรงนี้ดิ เหมือนแบบว่า ทิวทัศน์เหมือนเหมือนเชียงใหม่นะดูดิ เนี่ยทุกคน ทิวทัศน์เหมือนเชียงใหม่เลยนะ เออเหมือนแถวแบบอยู่แบบบรรยากาศดีมากทุกคนครับบรรยากาศดีมากเลย
Turn right. Then the destination is on your right.
เอ่อใกล้ถึงแล้วนะฮะ เลี้ยวขวา อืมน่าจะเป็นหมู่บ้านนี้นะครับ น่าจะเป็นหลังนี้เนาะ
The destination is on your right.
เออน่าจะเป็นหลังนี้นะ
Arrived.
ฮัลโหลค่ะพี่
ละครับพี่ถึงแล้วนะครับ
โอเคค่ะหนูใกล้จะถึงแล้วเนี่ยหนูใกล้ถึงบ้านละหนูเข้าในซอยละ
อ๋อเข้ามาในซอยแล้วใช่ไหมโอเคโอเคครับครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ โอเคเดี๋ยวแกบอกว่าแกใกล้มาถึงแล้วนะ โอเคครับผมทุกคนครับก็ เดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะเพราะว่าแกบอกว่าแกมาใกล้ถึงแล้ว โอเคครับผมทุกคนครับก็ก็มาแล้วนะครับ คันนี้เลยนะครับ สวยนะครับ โหสภาพสภาพดีเลย คันนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะครับไฮบริด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาพอดี จี พี เอส ก็มาถูกนะปกติแล้ว จี พี เอส จะชอบพาไปทั่วเลย
ชอบพาไปทั่วเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวขอดูรถก่อนเนาะ
ค่ะหนูก็ไปดู อะไรนะ ไปดูบ้านไปหาดูบ้านเช่า
เอาทำไมอ่ะแล้วแล้วเนี่ย
ก็จะได้ย้ายออกไปค่ะไว้อะค่ะ
อ๋อ
อ่า
คันนี้มันปีอะไรนะครับ
สองพันยี่สิบสองนี่แหละค่ะ
สองพันยี่สิบสองมีมีเอกสารไหมมี
ใช่ มีมีตัวนี้พี่
ครับ
หนูหนูก็ไปหาเลาะไปตั้งแต่
หัวรถสวยมากเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้
ไม่ขายไม่เสียดายเหรอ
ก็มันไม่มีเงินนะพี่ไม่มีเงินส่ง
<laughs> โห
ไม่มี
ส่งเดือนเท่าไหร่นะครับ
เอ่อสองหมื่นสองหมื่นห้าร้อยกว่าบาทนิดๆอือฮึ
สองหมื่นห้าร้อย มีมีหน้าเล่มป่ะหน้าเล่ม
เดี๋ยวนะให้ดู
อันนี้สัญญา
ค่ะอันนี้อันนี้
สัญญาเช่าซื้อเนาะ
ได้ได้
ของ ป้ายแดงเนาะ
ค่ะให้ดู
โหทุกคนสวยสวยจริง น่าไว้ใช้นะ
อ๋อพี่พี่ <laughs> ช่วยหนูเผื่อได้ไปซื้อหารถมือสองให้หนูหน่อย อือฮะ
อืมอันนี้เพิ่งออกใช่ไหม
ใช่
วิ่งกี่โลแล้วฮะ
ดูตรงนี้
วิ่งกี่โลแล้ว
ดูตรงนี้
ภาษีไม่ขาดนะภาษี
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ไม่เคยชนไม่เคย
เออหนึ่งหนึ่งสามหกหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวพี่ลองดูว่าต้องต้อง
ไม่เคยชนเนาะ
ไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยค่ะประกันประกันชั้นหนึ่ง
ไม่เคยมีปัญหา อันนี้มันมีอ่าอะไรนะอ่ามันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นไฟฟ้ามันจะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมมีประกันกี่ปี
ใช่ รับคือรับประกันเหรอคะประมาณเท่าไหร่กี่ปีนะห้าปี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะ
รับประกันรับประกันแบตนะครับ
รับประกันคือเขารับประกัน
ใช่
แบตเตอรี่อะ
ศูนย์นะศูนย์รับประกันนะ
ใช่ศูนย์รับประกันค่ะศูนย์รับประกัน
อย่าว่าอย่างนั้นงี้แล้วผมไม่เคยซื้อรถรถรถรุ่นเนี้ยไม่เคยซื้อเลยแต่มันใหม่มาก
ใช่ใหม่ใหม่ยังหมดทุกอย่างเอี่ยมค่ะ
ใหม่จริงๆใหม่หมดเลย เดี๋ยวขอดูไมค์ก่อนสตาร์ทตรงไหนอะ เอาเป็นปุ่ม
เนี่ย
เป็นปุ่มสตาร์ทใช่ไหม มันนอก <laughs> ครับครับ
โทษนะคะเอ้ยโทษค่ะโทษ
สตาร์ทแล้วใช่ไหม
สตาร์ทเลย
อันนี้คือไฟฟ้าใช่ปะ
ใช้ไฟฟ้าค่ะ
โอ้ยเสียงเบามาก
เสียงเบาค่ะขับไม่ได้ยิน
เสียงเบามาก
อือฮึบางครั้งสตาร์ทยังไม่รู้เลยว่าสตาร์ท รถรถ
โอ้ยไม่ไม่แค่วิ่งแค่หมื่นสามเองครับ
ใช่หนูไม่ได้ไปไหนไปส่งลูกแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นแค่นี้ไม่ได้ไปไหน
นั่นนั่นดูดู ไม่แค่วิ่งแค่หมื่นสามเอง ไม่น้อยมาก
ไม่ได้ขับไปไหนใช้ไปแค่ไปรับลูกไปส่งลูกรับลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเอง
โอ้ ครับ โอ้ยไม่น้อยมาก สภาพป้ายแดงเลยครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ
ค่ะแล้วก็เปิดหลังคาได้ด้วยค่ะ
อ๋อหลังคาเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ค่ะ
ไหนลองโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยเสียงเงียบมาก น็อตไม่มีขยับเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ไปล้างให้เขา
ไม่เป็นไรครับ โอ้เนี่ยครับ เอ่ออันนี้คือสองระบบเนาะไฟฟ้า ไฟฟ้ากับเบนซินนะครับ นี่น่าจะเป็นเอ่อพวกระบบไฟฟ้าของเขานะฮะ ไม่เคยได้ซื้อเลยรุ่นเนี้ยมันใหม่จริงๆครับ ซื้อไม่เป็นด้วย นะฮะ เดี๋ยวขอดู body ข้างๆก่อนยางโอเคปกตินะฮะใช้ได้ปกติ
ปกติค่ะ
ยางคือยางป้ายแดงเลยนะครับ
ระบบก็เปิดตรงนี้ก็เป็น
เนี่ยถ้าจะไม่อยากจะจับ กดดูเลยครับมันมันใหม่เลยนะครับ ภายในภายในสวยเลยนะครับ โอ้สวยสวย
แล้วก็มีถ้าจะปิดระบบก็อยู่ข้างหลัง
อ๋อคล้ายๆ Fortuner ครับตัวนี้ก็
ใช่
ข้างหลังก็น็อตไม่มีขยับนะ
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรที่
ไม่มีชนไม่มีชนการันตี confirm ใครซื้อใครได้ไปนี่สภาพป้ายแดงนะ
ใช่ค่ะได้ป้ายแดง
สภาพป้ายแดงเลย แน่ ระบบใช้งานได้ปกติ ขับดีเนาะ
ค่ะขับดีค่ะลื่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเปิดระบบก็หลังคาก็จะเปิด
หลังคานะครับ
ก็จะเปิด
หลังคากดอ๋อกดสลูป
เปิดสรุปเนาะ
อ๋อสามารถโผล่หัวได้
ใช่
โอเคดับเลยครับดับเลยฮะ คันนี้ผมบอกว่าสวยจริงๆครับสภาพป้ายแดงเลยสวยจริง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หนีไม่ออกเลยนะฮะ เดี๋ยวอยากถามราคาก่อนว่า ปิดปิดให้ก่อนก็ได้ Cross ปี สองพันยี่สิบสอง พันแปด ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ยอดปิดเท่าไหร่ตอนนี้
เอ่อ ตอนนี้นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น
เก้าแสนเก้าแสนเนาะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่น
เดี๋ยวผมดูในที่
ที่ที่ส่งให้ค่ะใช่
ที่ส่งให้เนาะ อ๋อ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก
อือฮึ
นะครับ อืม แล้วถ้าเกิดยอดนี้คือปิดไปเลยใช่ไหม
ปิดค่ะ
แล้วอยากขายเท่าไหร่
สำหรับหนูหนูก็อยากได้แบบกลับมาให้หนูมั่ง หนูก็ยังไม่ พูดไม่รู้จะยังไง
<laughs> จุกใช่ไหม
จุก เพราะว่าเราผ่อนแค่ปีเดียวเองไงใช่
ผ่อนปีเดียว ดาวมาเยอะไหม
ดาวก็ประมาณ สองแสนเท่าไหร่นี่แหละ
สองแสน สองแสนห้ามั้งที่ว่า
ประมาณประมาณ
ไม่ต้องมีคนค้ำใช่ป่ะ
ไม่ค่ะ ไม่มีหนูคนเดียว
อืมอืมไม่ต้องมีคนค้ำน่าจะอยู่เอ่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วไปของรถใหม่นะ ใจอยากได้เท่าไหร่ ใจอะ แต่ผมว่าผมก็อยากได้เองแหละว่ามันมันมันยังไงมันเหมือน
พี่ถ้าพี่นั่นมาพี่หารถมือสองให้หนูที่ราคาพี่ให้หนูยังก็ดีใจ แล้วก็ให้หนูไปกินข้าวนิดนึง
อืม
แสนกว่าบาทเลยแบบว่าให้ให้ให้รถหนูมาแล้วก็หนูอยากได้อย่างนี้เลยนะเพราะหนู
ตอนตอนที่ซื้อป้ายแดงเท่าไหร่
หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท
หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท รถมันใหม่มาก แล้วว่ามันลงทุนค่อนข้างจะสูง ผมก็ไม่ค่อยกล้าซื้อเท่าไหร่
อืม
แล้วทำไมถึงขายครับถามหน่อย
หนูกลัวหนูไม่ไหวกับการส่งอะพี่ตอนนี้สามีหนูเสียไง
อ๋อสามีเสีย
อืม อืม
แล้วเราก็เลี้ยงลูกคนเดียวด้วย
อือฮึ
ลูกผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง
ใช่ หนูก็แบบไม่ไม่ไหวไงพี่เพราะว่าถ้าเดือนละหมื่นเนี่ยยังพอไหวอันนี้มันปาไปสองหมื่นกว่าบาทไงหนูก็ไม่อยากเป็นหนี้หนูคิดว่าได้เงินมาที่ได้มาเนี่ยหนูยังเอาไปทำอย่างอื่นหรือว่าไปซื้อรถมือสองหรือว่าขับมอไซค์ไปก่อนเพื่อให้
อืมใช่ใช่ สองหมื่นกว่าบาทเรา อะไรดีขึ้น
อะไรดีขึ้น
ตอนนี้ก็ลำบาก
อือฮึ
แย่เลยไหมอืม สามีเสียนานครับ โทษที
สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
เหรอ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ด้วยไงบ้านหนูก็จะโดนยึด
บ้านหลังนี้ก็
ใช่ก็
เอาทำไมล่ะครับ
เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเข้ามาเฉยเลย
เข้ามาเฉยเลย
อืม ก็ก็ไม่รู้ว่าหนูกับแฟนหนูกับเขาไปดีลอะไรตอนตอนไหนหนูก็ไม่ทราบ
อ๋อเหรอ
แล้วตอนนี้ก็ลำบากกับการต้องเริ่มต้นใหม่ตอนนี้หนูถึงหาบ้านเช่าหาสถานที่ใหม่
คือตรงนี้คือเขาจะจะยึด
เขาเขาก็จะมาเอาแล้วก็ตกแต่งแล้วก็อาจจะทำเช่าหรืออาจจะทำขาว
แต่จริงๆแล้วมันเป็นบ้านของเราเป็นชื่อของเราป่ะ
ไม่ค่ะไม่แต่ตอนก่อนเป็นนามบริษัท
เป็นบริษัท แต่อยู่ๆสามีเราเสียก็มีคนบอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ใช่เขาบอกว่าเขาไปซื้อมาแฟนหนูพาไปซื้อมาแล้วก็ก็บอกว่าแฟนหนูไปซื้อมาเหมือนกับว่าถ้าแฟนหนูอยากได้ก็ต้องต้องเอาเงินให้เขา
เขาไปซื้อมา อืมลำบากนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่
อืม
แล้วหนูก็เลยเอ้าเราเมื่อเราเรานั่นเราเราก็ต้องเริ่มต้นบ้านก็ไม่เหลืออืมไม่
แล้วตอนตอนที่ผมงงมากเลยตอนที่เราเรามาอยู่บ้านหลังนี้อยู่กี่ปีแล้วครับ
โอ้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแต่ว่ามาอยู่บ้านหลังนี้เราไม่รู้เลยว่าบ้านชื่อใครอะไรยังไง
ใช่ใช่
หรอ
ก็แฟนเขาก็
อยู่ๆเขาก็ไป
ไม่ ไม่เล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่า เออ เหมือนกับว่า ข เขา เขาแค่เล่าบอกว่า เออ เขามาซื้อนะ อะไรนะ ซื้อในนามบริษัท
อืมลำบากนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่
อืม
แล้วหนูก็เลย อ้าว เรา เมื่อเรา เรานั่น เรา เราก็ต้องเริ่มต้น
ครับเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าครับรถคันนี้นะคือคือจริงๆผมอะคือมันลงทุนค่อนข้างจะสูงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะฮะถ้าเกิดใครที่อยากได้เป็นเขาเรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาวก็ได้คือคือคือตอนนี้คือพี่เขากำลังลำบากอยู่นะครับก็รถสภาพผมบอกเลยว่าสภาพแบบป้ายแดงเลยนะมือเดียวป้ายแดงเลยก็สภาพไม่มีชนนะครับผมว่าถ้าเกิดใครอยากได้ก็พี่ก็แค่ไม่ไม่ได้เอาอะไรมากใช่ป่ะก็แค่ปิดบัญชีให้แล้วก็มีเหลือเงินนิดหน่อยเนาะ
ก็เหลือเงินมาให้หนูแบบได้ไปตั้งหลักตรงนิดหน่อยอะไรมั่งอืมตั้งหลักหน่อย
ใช่ไหม ตั้งหลักหน่อยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารถนี่มันใหม่มาก แล้วรถก็ไม่เคยโดนชน
ครับ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลย
เนี่ยที่เขาถามว่าบางคนที่ผมไปซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยมันก็ถามว่าทำไมเจ้าของเขาขายอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เดือดร้อนจริง ๆ อะค่ะก็เดือดร้อนจริง
นะบางคนก็
ๆ เดือดร้อนจริง ๆถ้าถ้าเรามีเงินเราก็ผ่อนได้
บางคนก็ไป ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเราไหวเราก็ไม่ไม่ปล่อยนะเพราะรถมันยังใหม่อยู่เสียดายดาวตั้งเท่าไหร่สองแสนกว่าบาทใช่ไหม
อือฮึ ใช่ ใช่
แล้วก็ส่งมาปีนึงละสองหมื่นกว่าบาทก็ตกไป
ตอนเนี้ยทั้งหมดอะ สี่แสน แล้วค่ะ ที่ ที่จะจ่ายไป สี่แสน กว่า
อ่ะโอเคบอก เอฟ ซี ผมหน่อย <laughs> ขอร้อง
ขอร้องหน่อยนะคะ ช่วยหน่อย เพราะว่ามีภาระเยอะเหลือเกิน ลูกก็ต้องเรียน
ครับ
ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว ก็อยากให้มันดีกว่าจะมาติดแบงก์
ติดแบงค์แล้วก็ต้องมาเป็นภาระด้วยเนาะ
อืม เป็นภาระด้วยค่ะ แค่นี้ก็แย่แล้วค่ะ สามีตายก็แย่มากแล้วค่ะอือฮึ
โอ้
บ้านก็ไม่เหลือ อืม
ใจหายไหม
<chuckles> ใจหาย <chuckles>
<laughs> แต่ยังไงก็ต้องสู้เนาะสู้เอาผมว่าเชื่อว่าถ้าเราถ้าเราสู้อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีมันจะผ่านไปได้นะครับผมขอเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวผมจะช่วยขายกันนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปทุกที่เลยสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปทุกที่เลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้อยากได้คันนี้ก็สามารถโทรมาได้นะครับก็เป็นเป็นกำลังใจพี่เขาด้วยนะฮะกำลังเจอปัญหานะกำลังเจอวิกฤตด้วยก็ขอเอาใจช่วยนะครับพี่
โอเค โอเคค่ะ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากค่ะพี่ที่มาช่วย
ครับ